สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเที่ยงนะคะ สวัสดีในบรรยากาศริมทะเลนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะ เราพามามาเที่ยวทะเลหาดพะยูนบ้านฉางค่ะ ด้านหลังเลยค่ะ เอเห็นไหมคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะหลบให้ดูวิวนิดนึงนะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นหาดพะยูนค่ะ อยู่ตรงบริเวณ เราลงมาทางลงหาดนะคะ เราเลี้ยวขวามา เราก็จะผ่านโซนที่เป็นร้านอาหาร แล้วก็เลยมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็นต้นสนเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็มีที่ให้เรานั่งปิกนิกกันได้ค่ะ ส่วนชายหาดก็คือประมาณนี้เลยนะคะ จริงๆทะเลพะยูนสวยนะ จากบรรยากาศนะคะ แต่อาจจะมี สีของเขาอะค่ะอาจจะไม่ใสเหมือนแถวเสม็ดหรือทางทางทะเลบ้านเพนะคะ เพราะว่า มันอาจจะหลายๆอย่างเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนมันจะมี ทรายมีอะไรที่เยอะกว่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันจะมีขยะเยอะค่ะ ดูดูให้ดูใกล้ๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีขยะเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่คิด เรามองข้ามขยะไปเนาะ เรามองไปที่ทะเลแล้วกันนะคะ ก็บรรยากาศดีมากค่ะ ตอนนี้ช่วงเที่ยงนะคะ วันนี้ยิ่งวันนี้มีแดดเยอะด้วยเนาะ ก็จะทำให้เออใครเครียดๆอยู่ค่ะ มานั่งตรงนี้ก็ผ่อนคลายได้ดีเหมือนกันนะคะ อ่ะวันนี้เรามาที่ตรงนี้เรามีประเด็นมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือว่า ในบริเวณนี้ค่ะ ด้านหน้าฝั่งตรงข้ามกับทะเลอะค่ะ ก็จะเป็นคอนโดอันนึง น่าจะเป็น บ้านฉางลิงหรือนิวฟอร์ดสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ที่เป็นคอนโดอยู่ริมทะเลอะค่ะ จริงๆอะคอนโดตรงนี้ก็สร้างมามากกว่าสิบห้าปีแล้วเนาะ ซึ่งเป็นคอนโดที่แบบ ซื้อสิทธิ์ขาดอะค่ะ เหมือนแต่ละห้องแต่ละห้องก็คือจะมีเจ้าของ โดยที่แบบมีค่าส่วนกลางหลักพันประมาณนี้ค่ะต่อปีเนาะ ก็ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังเราก็จะเห็นว่า จริงๆโซนด้านด้านที่ติดทะเลอะค่ะ มีห้องเป็นเหมือนอาคารพาณิชย์ด้วยนะสามชั้นค่ะ แต่ละห้องแต่ละห้องก็ทำเอาไว้แต่ว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยมีใครอยู่อะค่ะ เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าด้านหน้าตรงนี้เขาไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลย ปล่อยให้ธรรมชาติ ดูแลไปเลยนะคะ มันก็เลยทำให้แบบว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเนาะ มีแต่ มานั่งรับประทานอาหารตรง เอ่อตรงป่าสนนิดหน่อยอะค่ะแต่ว่าก็นี่แหละค่ะแต่ราคาก็แพงนะคะ คอนโดตรงนี้ค่ะตกเฉลี่ยแล้วต่อห้องก็ประมาณน่าจะเกือบเกือบสองล้านได้นะคะ หรือ สองล้านนี่คือราคา ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะคะ เป็นคอนโดมีห้องน้ำมีอะไรแล้วแต่ว่าในห้องตกแต่งอะไรแล้วแต่เจ้าของเดิมเขาตกแต่งอะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่อะค่ะจะอยู่หลักประมาณล้านต้นๆถึงล้านปลายนะ ในไซส์ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรค่ะของคอนโดนะคะ มีทั้งหมดประมาณ น่าจะประมาณ ห้า ชั้นนะคะ มีลิฟต์ให้เนาะใครสนใจที่ดินริมทะเลก็ลองมาดูคอนโดนะคะ อยู่เลยจากถ้ามาจากทาง หาดพะยูนให้ไปทางหาดพาราค่ะอยู่ซ้ายมือนะคะตรงนี้มีหลายห้องที่ติดประกาศอยู่นะคะ ทุกห้องก็จะมองเห็นวิวทะเลได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าบางห้องถ้าอยู่ชั้นสองหรือชั้นสามเนี่ยก็จะมีต้นสนบังนิดนึงนะคะ จะไม่ค่อยเห็นวิวต้องเดินลงมานะคะ ส่วนวิวทะเลก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราคุยกันสักพักนึงเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูทะเลให้นะคะ ว่า จริงๆตรงทะเลมันสวยเนาะแต่มันเสียที่ตรงหาดอย่างเดียวค่ะ หาดตรงนี้มันจะเอ่อ เป็นหาดที่ขยะเยอะเนาะพูดกันตรงๆก็คือขยะ ขยะจากทะเลเองแล้วก็ขยะจาก ที่ไหนไม่แน่ใจค่ะ ก็เต็มเลยค่ะ ตรงนี้มันก็เลยทำให้บางครั้งมันก็จะทำให้บดบังทัศนียภาพนะคะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่เราจะมาแชร์ทุกคนวันนี้ก็คือว่า ปัจจุบันนะคะราคาที่ดินที่อยู่ติดหาดไม่ว่าจะเป็นหาดพลา หาดพะยูนหาดน้ำริน ก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะคะ จะเป็นแปดหลักขึ้นไปแล้วนะคะ ก็คือว่า อย่างหาดน้ำรินเนี่ยเป็นหาดที่มันใกล้นิดนึงแล้วก็มีบางช่วงที่มันมีถนนก่อนที่มันจะลงหาด เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยราคามันก็จะยังแบบ ไม่มากนัก แต่ว่าไซส์ประมาณหนึ่งไร่หรือต่ำกว่าหนึ่งไร่ก็จะไม่มี หรือถ้ามีก็จะเป็นที่ที่มันจะต้องเข้าไปในซอยหรือข้ามถนนไปอีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งซึ่งจะเป็นแปลงที่ ถือได้ว่าวิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามีถนนกั้นแต่อย่างพอมาหาดพะยูนนะคะก็จะมีบางแปลงที่ ได้หน้าหาดเป็นทะเลเลยนะคะ แปลงหนึ่งที่ถ้าใครมา ถนนเลียบหาดบ่อยๆมองซ้ายมือนะคะฝั่งที่เป็นทะเล นะคะก็จะเห็นจะมีแปลงหนึ่งขนาดหนึ่งไร่กว่านะคะก็แปลงนั้นก็จะราคาอยู่ประมาณสี่สิบห้าล้านได้เนื้อที่หนึ่งไร่แล้วได้บ้านหนึ่งหลังด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าถัดไปอีกทีมีอีกแปลงหนึ่งไซส์ประมาณสองงานกว่าก็ราคาเกือบเกือบสี่สิบสามล้านเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือราคาที่ดินติดทะเล จะมองจะเห็นว่าตอนนี้มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแต่เจ้าของด้วยนะคะไม่ได้ว่าราคาเป็นมาตรฐานเนาะเจ้าของที่บางรายอาจจะตั้งอยู่ที่ประมาณแปดสิบล้านต่อหนึ่งไร่นะคะในที่ดินที่ติดหาดเนาะ ซึ่งพอไปพอจากหาดพะยูนแล้วไปหาดพลาค่ะหาดพลาก็จะมีบางช่วงที่เป็นเอกสารโฉนด บางช่วงที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์คือเป็นเหมือนพบทอย่างเงี้ยค่ะก็คือถือสิทธิ์เปลี่ยนเปลี่ยนมือกันไปนะคะราคาก็จะต่างกันออกไป ส่วนใหญ่ราคาจะประมาณนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้มีให้เลือกเยอะนะคะแล้วก็พื้นที่บริเวณนี้ค่ะจะมีข้อจำกัดในเรื่องการทำอาคารสูง อาคารสูงหมายความว่าจะทำความสูงได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนิดๆนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับสนามบินอู่ตะเภาเลยจะมีความสูงที่จำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นใครจะเลือกที่ดินบริเวณนี้ทำธุรกิจอะค่ะก็ต้องดูดีๆเนาะว่าความสูงจำกัดที่เท่าไหร่ทำอะไรได้บ้าง แต่ทำอะไรได้บ้างหมายความว่าทำคอนโดทำอพาร์ตเมนต์ทำโรงแรมทำได้หมดนะคะ แต่มีข้อจำกัดในเรื่องของความสูงเนาะแล้วก็ทำธุรกิจในเรื่องของที่พักหรือว่าทำ ส่วนใหญ่ก็ทำที่พักทำโรงแรมอะค่ะจะคืนทุนได้ แต่ถ้าใครมีเงินเหลือ ก็ทำบ้านพักตากอากาศก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่างที่เห็นแล้วค่ะ ทะเลตรงบ้านฉางจะไม่ต่างกันมากเนาะก็จะมีความสวยทะเลสวยอยู่แล้ว แต่ อาจจะมีที่ไม่สวยก็คือหาด หาดตรงนี้ค่ะจะมีขยะเยอะอย่างที่เห็นเลยนะคะ ตรงนี้มีทั้งเศษไม้เศษพลาสติกเศษถุงต่างๆ มากมายเลยนะคะ ถ้าใครไม่แคร์ตรงนี้สนใจแต่บรรยากาศสนใจแต่ลมทะเลก็ลองดูนะคะ ลองขับวนวนเวียนดูค่ะแถวนี้มีหลายแปลงให้ให้ติดต่อให้ดูให้เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ อีกที่หนึ่งนะคะสำหรับใครที่แบบชอบบรรยากาศที่เป็นแบบวิวเขา บรรยากาศที่เป็นแบบสวนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอากาศที่ดี นะคะ อยากลองให้ลองดูที่ดินพมทนะคะ เพราะว่าราคาถูกแล้วก็มีทำเลที่ได้วิวภูเขาแล้วได้อากาศที่สดชื่นนะคะ เรามีให้เลือกหลายแปลงนะคะ ในโซนช่างหมากก็ดีในโซนเยลาก็ดีค่ะ เราก็มีให้เลือกนะคะ ถ้าเทียบกันเนาะถ้าใครชอบบรรยากาศความเป็นส่วนตัว แล้วก็ สูดอากาศบริสุทธิ์จริง ๆนะคะ อย่างทะเลค่ะ บริสุทธิ์ไหมก็บริสุทธิ์ระดับหนึ่งแต่อาจจะมีเรื่องกลิ่นเข้ามาด้วยนะคะ เพราะกลิ่นทะเลเนาะแล้วก็อีกที่น่ากังวลก็คือเรื่องของความ ละอองความเค็มของทะเลที่จะไปกระทบกับสิ่งปลูกสร้างนะคะนั้นเราก็ต้องเผื่อ เผื่อค่าซ่อมเผื่อค่าเสื่อมไว้ด้วยนะคะก็ประมาณนี้นะคะ แต่วันนี้ที่เรามาพามาดูทะเลบ้านฉางอะค่ะ อยากให้เห็นว่า เวลาที่เราประกาศขายที่บอกว่าเออใกล้หาดพะยูนใกล้หาดพลาใกล้หาดดอกดินอย่างเงี้ยค่ะ คือหลักๆแล้วอะอยากแค่ให้รู้ว่า บริเวณตรงนี้ค่ะ มันมีแนวโน้มความเจริญเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มความเจริญหมายความว่า หลาย ๆ ท่านก็อาจจะชอบ ที่ดินที่อยู่ในเขตทะเลถูกไหมคะแต่ว่ามันด้วยราคาที่มันสูง มันก็เลยทำให้การสิ่งปลูกสร้างต่างๆ มันก็ยังไม่หนาแน่น แต่ว่าที่ดินที่มันอยู่ห่างทะเลออกไป โดยที่แบบอาจจะสองนาทีถึงทะเลสามนาทีถึงทะเล มันจะเป็นถิ่นที่ผู้คนนะคะให้ความสนใจแล้วก็ให้ความ ให้ความสนใจในการที่จะเอามาทำเป็นที่ที่ที่สร้างบ้านพักหรือทำบ้านหรือทำรีสอร์ทก็แล้วแต่ค่ะเพราะว่าเราสามารถที่จะใช้จุดขายคำว่าใกล้ทะเลค่ะเพราะว่าบางทีเราอยู่ในบ้านอาจจะเบื่อเบื่อเหงาๆออกมารับลมทะเลสักนิดนึงหรืออาจจะออกมา ปิกนิกริมทะเลในช่วงเย็นอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถือว่าเป็น อันนี้เป็นจุดขายนะคะ อย่างของเรนูเองอะค่ะ ก็จะมีที่ดินหลายแปลงที่ใกล้ทั้งหาดพลา ใกล้ทั้งหาดพะยูนนะคะ ที่ที่เราใช้จุดขายว่าใกล้หาด เพราะว่าพอมาถึงหาดแล้วมันก็จะมีความสบายใจ สบายตาสบายอากาศด้วยนะคะอย่างบรรยากาศ นะคะ อย่างตอนนี้เป็นช่วงเที่ยง ลมก็ถือว่าวันนี้ถือว่าแรงแล้วก็แดดแรงมากๆเลยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่า ก็ถือว่า ถือว่ามาพักผ่อนแล้วกันนะคะนานๆทีได้มาเจอความโล่งแบบนี้ แล้วก็ไม่มีสิ่งปลูกสร้างใด ๆ ไม่มีอ่าผู้คนให้แบบวุ่นวายมากนักค่ะ ก็ตรงนี้แหละค่ะถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ที่ที่เป็นจุดขายของที่ดินในโซนนี้ในโซนบ้านฉางที่ฝั่งทะเลค่ะ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะคะ ว่ามันจะมีขยะเยอะไปหน่อยเนาะเรามาเห็นแล้วก็ถือว่าเรามองข้ามขยะไปได้ ดูจากตรงนี้ไกลๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขยะใหม่ๆเนาะแต่ว่าบางส่วนก็จะเป็นขยะที่แบบ ปลิวมากับทะเลอย่างว่าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูแล้วกันนะคะ นิดนึงค่ะ โอเค อ่าอันนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศทะเลนะคะ ใครที่แบบหาบ้านใกล้ทะเล หาที่ดินใกล้ทะเลค่ะ ลองถ้าเป็นทะเลบ้านฉางลองคิดดูอีกทีนะคะเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ แต่ว่าความสวยของทะเลก็ยังเหมือนเดิมนะ น้ำทะเลก็ใสเหมือนเดิมแต่ แต่หาดเท่านั้นเองค่ะ ดูหาด อันนี้คือหาดหาดพะยูนนะคะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ติด กับ คอนโดค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นคอนโดค่ะ จะเห็นว่าเห็นเห็นเลยนะคะ ว่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นเหมือนแบบไม่ค่อยมีใครอยู่เนาะแต่ด้านหลังอะค่ะจะเป็นห้องพักเนี่ยค่ะเห็นไหมคะจะมีคนอยู่เยอะมากเลย ด้านหลังอะค่ะก็คือจะเป็นที่พักที่แบบบางชั้นนะคะก็จะมองจะมองไม่เห็นทะเลชัดมากนะเพราะว่ามันจะมีต้นสนตรงนี้บัง แต่ว่าอย่างชั้นสูงๆอะค่ะโอเค ก็จะเป็นวิวทะเลที่สวยงาม นะคะ ใครชอบทะเลนั่งดูวิวทะเลก็ลองดู ลองขับมาดูนะคะ มีหลายห้องที่เขาติดประกาศ ห้องแต่ห้องก็กว้างๆนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าพอลงมาเดินที่หาดเราก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้นะคะ เนาะ นี่เลยก็ ประมาณนี้นะคะหาดนี่คือหาดพะยูนค่ะ หาดพะยูนสวยงามแบบนี้นะคะโอเค ก็โอเคนะคะสำหรับวันนี้เนาะพามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะเราพาไปดูที่ดินเยอะแล้วอันนี้เราพามาดูหาดแล้วกันเนาะว่าเวลาที่เราประกาศว่าเออติดหาดนู้นหาดนี้หาดเป็นอย่างไรนะคะเนี่ยค่ะอย่างบริเวณแถวนี้ที่ไม่มีร้านค้านะคะเนื่องจากเขาอาจจะจำกัดพื้นที่เนาะก็สามารถที่จะมาทำมานั่งปิกนิกได้นะคะแต่ด้วยความที่อย่างเงี้ยค่ะขยะแบบนี้เนาะเยอะพอสมควรนะคะเพราะว่า เขาอาจไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เนี่ยค่ะประมาณนี้เลย เราก็จะไม่สบายตาก็ตรงนี้แล้วค่ะแต่ ถ้าเราอาศัยวิวทะเลก็พอได้นะคะนี่เลย นี่นะคะเดี๋ยววันนี้เราก็ลาไปด้วยบรรยากาศแบบนี้นะคะ ใครที่กำลังเครียดๆอยู่ มาทำงานก็หวังว่าเสียงน้ำทะเลแบบนี้จะช่วยให้ผ่อนคลายได้บ้างนะคะโอเค ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะ ไว้เรามี ไว้เรามีที่ดินใหม่ๆ หรือว่าเรามีเรื่องใหม่ๆ ที่จะมาแชร์ทุกคนฟังเราก็จะ มาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ไว้เจอกันในวันถัดไปนะคะ สนใจที่ดินแปลงไหนในเขตบ้านฉางก็ติดต่อเรามาได้เช่นเดียวกันนะคะ มีทั้งที่ดินที่เป็นโฉนดแล้วก็ที่ดินที่เป็นพวทค่ะ ที่ดินพปทของเราก็จะอยู่ตกไร่หนึ่งประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านนะคะ เป็นราคาที่ดีมากนะคะ แล้วก็ เป็นโซนที่มีน้ำมีไฟแล้วด้วยค่ะ มีเพื่อนบ้านอยู่แล้วไม่เปลี่ยวค่ะ สามารถทำธุรกิจได้ สามารถทำบ้านได้ สามารถทำร้านค้าทำปลูกต้นไม้ได้หมดเลยนะคะ ในพื้นที่นั้นนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่แบบ เป็นของเราแล้วหนึ่งไร่ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด เมตรเลยนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงาม ใครสนใจที่ดินพปทก็บอกเราได้ค่ะ แต่ว่าหรือใครที่สนใจที่ดินติดทะเลเราก็มีขนาดหนึ่งไร่ให้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านค่ะ เป็นทำเลที่สวยค่ะ ทำเลที่สวยมากๆเลย หน้าแปลงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง เมตรนะคะสำหรับที่ดินติดทะเลเนาะ เห็นไหมคะราคาต่างกันมากเลยนะคะ ใครมีงบน้อยก็ลองมองที่ดินพปทห้าไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ